ได้ปลาขาวหน่อย
ฮะครับ
พอปิ้งสู้กินคือแซ่บ
แม่เฝ้าเถียงเด้อ ถ่ายอยู่นี่เด้อแม่เด้อ ได้เวลาเอาหน่อไม้ไปแลกปลาคอใหญ่แล้วครับ
กินตั้งของเพิ่นละติ
เฮ้
กินตั้งของเพิ่นละ
เพราะว่าผู้หาปลากับเบื่อปลา กินแต่ปลาอะไรว่าขังไว้จนสิจ้อยแล้วว่าเอาหน่อไม้ไปแลกในแกงหน่อไม้ไปแลกพอแน่วะนะ
พอไข่ปลาเค็นยังกินแล้วมันเย็นติ
โอ้ย
แกงมาใหม่โอ้ยแนวเสียบที่ไหนบ่ล่ะ
แนวแซ่บพะนะเว้าเลี้ยงปลาว่าจะเว้าอะไรวะนะ
เอาไปกินด้วย
มาเอาไปกินได้วะนะ ก็เลยเสียวแกงหน่อไม้ไปฝากพอใช่ไหม
ต่างไปยาม
ต่างไปยามกันครับ นะครับ ถ้าบ้านไปเอาปลานี่ไกลมันได้กะยางครับ <laughs>
แกงหน่อไม้ตัวนี้
เออเนี่ย
หน่อไม้อยู่หน้านี่ล่ะ
โอ้ไก่นอแมง ไก่นอแมง
แกงหน่อไม้
นั่นละเบาโต๊ด
เอาไปฝากแม่ผมกับพ่อชัย
โอ้เหยียบงูเหยียบงู พี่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 
ใส่
โอ้ยเหยียบงาคูน
เดี๋ยวผมครับ
โอ้ย
เฮ้ย
งูคูน
งูคุย
ผู้หนึ่งตื่น
ใช้ยากเลยกันพูดดี
งูคูน เอา ได้เวลาออก
ย่างเด็ด
สิพยายามเสด็จเนี่ยก่อน
เด็ดพอ
เสด็จพอใช้มันก็นะ เห็นว่าพอใช้นี่อยากกินแกงหน่อไม้ ลูกแพรพรก็เลยว่าจะได้เอาแกงหน่อไม้ไปแลกปลาคอใหญ่เสด็จพอ
เอามาแล้วปลาคนใหญ่ ปลาคนใหญ่มาแล้ว
ปลาคอใหญ่มาแล้วนะครับแต่
กำลังงอก
เขากำลังงอกกำลังงาม แดดตกดินนะครับโอ้ตะเวนตกดินแดดบ่มีแล้วก็
ย่างเหรียญ
ย่างเหรียญย่างหัวไปครับจะย่างห้องไห้ก็แล้วกันนะครับถ้ามันไกลแล้วก็ห้องไห้ก็ครับ <laughs> นะ นี่คือถ้าฝนตกนี่ ดินเปียกนี่ไปว่าได้ครับพี่น้อง
มือเดียวครับ
มือหลุยเลย
มือเดียวกัน
นี่ มือเดียว แดดออกอะแกนปัง ครับ มุ่งหน้าสู้เถียงหน้าพอใช่ครับผม ไปทีนี้ นี่แหละครับคนเก่าผู้เฒ่าโบราณนี่ส่วนถ้าอยู่ไฮอยู่หน้า ส่วนใหญ่สิใส่ผ้าขาวม้าจังซี่แหละครับ แม่นบ่ ไปล่าช่วงอาบน้ำเด้
เน็บด่า
<laughs> เน็บดัก
งัดมาทางนี้
กึบ
เสียคู่ข้างหลัง เสียคู่ข้างหลัง
เน็บดากครับอาบน้ำย่ำลง ไป นี่แหละครับ หน้าลูกแพรวไรพรเขากำลังเขียวขึ้นนะครับ
กำลังตั้งเนาะ
กำลังต่างนอครับนี่ กำลังต่างนอนะครับ สูบน้ำออกแล้ว นะครับ สิละภูมิใจเขาเจ้าของเงินที่คำเอวเบื้องสิละครับ เป็นตามธรรมชาติ
เลี้ยงเหรียญ10
ฮะ
เหรียญ10
คลิปเนี่ย
บ่
<laughs> เอาไว้หันละรันเราก็เอาไว้หันก่อน
เออมือเศร้าบุละ
อันนี้เพิ่นก็มาใส่ไว้แล้วมื้อก็ยามกุ้งอยู่นี่
กุ้งกับปลาคาบ
นี่ กุ้งกับปลาคาบของเนี่ย
คาบแล้วอื่นบอก
บ่ครับ
ดอกแค
นี่ดอกแค่เนี่ยมันสิออกย่ำขึ้น
่ เนี่ย
มันสิบานย่ำขึ้นนี่ดอกแค่เนี่ย นี่ นี่ ดอกแค่มันจะบานตอนกลางคืน
โอ้เพิ่นก็หุ่นจะเฮ็ดกินเนาะเพิ่นเป็นพานเพิ่นอยู่กับน้ำเนาะ เฮ็ดเป็นสองหลักเนาะ มันมองใส่นะ
นั่นครับ
คานไว้มันสิไปไสบัด คือบ่ได้ยินเสียงรถเรามาสิ เขาไป
ข้าวเดียวแห้งเลยเมื่อเช้ายังมันอยู่รถซอยจ่อยอยู่เนาะ
มีเจ้าฝนบ่ตกก็เข้าบ้าน กินข้าวแล้วพุ่นละมั้ง แกงไว้
พี่น้องครับ ผมว่าผักยอดผักเกษตรเนี่ย เห็นแล้วโอ้ยงามหลาย กินกับตำบักหุ่งกับป่นกบ ก็ได้กินกับหอยนางรมเหมือนบ่ เนี่ยกระแซบเนี่ยโอ้ยอ้วนรั่วยังงามหลายพี่น้องเอ้ยธรรมชาติอยู่ข้างห้วยทางสาเนี่ย
กำลังสัตว์
กำลังสัตว์งามๆเลยพุ่นนะ โอ้งามหลาย โอ้ เบิ่งดอกมันยอดมันพุ่นนะ อ่อนผักเกษตร
ผู้จัด
ถ่ายใส่
ไอ้นี่บ่ต้องย่างไปไกลเจอไหม ย่างกันไปทางเก่าไปทางเก่า
ทางไหน
นั่นแหล้ว เอาสิมาหันเนี่ย
ไปขนาด
โอ้บ่ต้องไป
แมนบ่
เนี่ยแล้วมาหันเนาะ
อ๋อ
บ่มีทางอื่น ดักไว้ก็ถือใส่ ตึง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 
<laughs> โอ้เนาะ
นี่ล่ะ
บักสิงดากดีตัวนี้
สิงแอลดี
<laughs> เจ๊
พวกสิงแอลดี
โอ้
โอ้ย
ขึ้นเวทีกันเป็นสิละ
โอ้ย
ทักกว่านี้อีก
ล่างนี่ โอ้โหเรียนนี่
เขาว่าเวทีไม่ค่อยได้ขึ้นแต่เราก็อย่าลืมมันฝึกฝนไว้
รีแลกซ์
รีแลกไว้แล้วเวลาขึ้นเวทีเอวสิแข็งเหมือนวะ
ว่าการเล่นแอลต้องไปหาผู้สาว
โอ้นกเจ้า ตึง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 ต้อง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 ตึงเจ้
ผมแม่นนกเขา
เจ้ นกเขาเอ้ยบ่
นั่งเลยเนี่ยซื้อนกเขาน้ำอาย
ใส่เบิ่งดีๆมันพอใช่บ่เบิ่งดีๆดิ
แหมเรานั่นแหละ จำนวนกระแตดมาต้น
แม่นบ่
ผมเห็นแล้วไปแล้ว
ไปขนาด
ไป
ไอ้แพ้ ขี่เรือขามไปหาเราบ่
เขาใส่สวยมั้ง
บ่
บ่ระบอยขี้
ขี่ไปนี่เลยนี่ลัดไปนี่
บ่ระบอยขี้ข่อยคาดเรือบ่เป็น
บ่ ก็สั่นกระย่างด้วยนะไปขนาด
ยัง
ก็
มาหอดลูกปลาดูบานนี่คาดเรือบ่เป็นบานนี่
เห็นยังไง เออ
คาดเรือบ่เป็นเราก็พอยังน้องเราก็ยืนบ่ได้หรอก หันต้องสิเป็นคนคัดเรือเป็นเด้
อือ
คัดเรือเราค่อยๆไปหามันจังสิยมจังสิว่าในโอ้ยเดี๋ยวกลับไปซื้อๆเพี้ยนซ้าย
บ่ได้ปลาเลย
ลูกแพ้คัดเรือบ่เป็น
<laughs>
ลูกแพ้คัดเรือบ่เป็นหรอกที่ไส้นะเด้
อู้พวกน่ะ พวกน่ะ อ้วรั่วอยู่อุ้ยผักขี้เหล็กนี่แม่
เอาบ่ เอาบ่
นี่แม่ เจ้าสิเก็บไปให้ผู้ใด
ไม่สุกต้ม
แกงผักขี้เหล็กบ่
บ่เอาดอก
บ่เอาดอกให้มันวงซะ โอ้พี่น้องสะออนบ่ยอดผักขี้เหล็กพุ่นน่ะอ้วรั่วอยู่โอ้ยพุ่นน่ะ
มีต้นหนึ่ง
ใส่ เพีย โอ้ยอ้วรั่วอยู่สิ
คนว่าผักขี้เหล็กคือคนว่าเป็นจะกินกินได้คือเขา
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
อาหารปักใต้เนี่ยลองใส่เข้าไปเบื้องเรื่องหัวหอย
แม่นครับ
แกงไอ้ไส้กะทิไหมครับ
แซ่บ
คือเขา
มัดอยู่หัน
น้ำได้กินกันแซ่บคือเขา
คือเอาครับ
แต่ว่าผิดแต่ว่าขันมันหลายมันอยากคนน่ะ
แม่นครับ พวก
คือบอกคือนกเขา บอก
ปะพี่อู้รั่วอยู่
บ่นอ ขายนกเขา
ตัวบักไงเลยไล่สัวปลา
ปลาตอง ปลากาย
มาแล้วผู้หากินมัน นี่ไหมเฮี้ยนคนไหม นี่
นี่
นั่นเด็กของน้ำ
ของน้ำ
แม่งไป
ว่าสิถือไปพุ่นพ่อพุ่นแล้วล่ะ
ไปที่มันเลี้ยวเห็น
ผมมันได้ยินผมบนเรื่องบ้านได้ยินก่อนเสียงพ่อมาก เสียงน้ำใหม่
แกงหน่อไม้ครับ
แบบ
ห้าเบื่อปลาดอก
เบื่อปลา เสียงน้ำใหม่
สิเข้าบ้านบนที่นี่พ่อ
นี่ก็อยาก นี่ฮะ
สิเข้าบ้านบ่ที่นี่
พ่อไปใส่ด่างบ่
บอไปปลูกลูกค้านี่
อ๋อ
น้ำมันมาเบิดแล้วแถวนี่
เจ็ดต้นเหรอ
ว่ามัน800อยู่ติ ได้สองถังนี่สองนั่นนี่
ปลูกน้ำฟังเนี่ย
ครับ ปลูกไปแม่ไปเรื่อยๆแล้วปลูก
ไปพ่อเข้าบ้าน
ครับ มาแต่เฮียนแถวหน้านี่สิ
แม่นย่างเหรียญว่าสิไปเลี้ยงหมดแล้วเอ้าผมก็เริ่มพอว่านั่นจานรอดพอแล้วญี่ปุ่น
เฮียน เห็นแต่รถมอไซค์
ฮะ แล้วห้องยามมาพูดอะไร
ยังมันเปื้อนจานเปื้อนน้ำมันเครื่องนี่เอาจอยกันไร
ฮะ มันเมาเปิดที
ว่าเชไปไต่แมงกอกคือบ่ได้ไปดอก
บ่ได้ไปหรอกเพราะว่าเนี่ยการมันเกรงใจเย็นพ่อน้ำ ผมก็เกรงใจตาแหล่เรามาอยู่สองคืนเหรอ
ไป
ไอ้จอยห้ามมันเฮ็ดเวียก ห้ามตัดผักกะเพราไปพ่อ
ไปพ่อ
ครับเมื่อกี้ไปน้ำติ
บ่ไปผมย่าง
บ่ครับ
มันบ่นั่นหรอกมันเฮ็ดเป็นเรียกมันพอมันพุ่น